สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงรายการรักคุณสมุนไพรกับหน้าที่ผมสุมิตรประชามาศผู้ดำเนินรายการนะครับ คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ หากว่าเราจะกล่าวเล่าเรื่องถึงเรื่องราวของพืชผักผลไม้และสมุนไพรไทยบ้านเรานั้นล้วนมีมากมายหลากหลาย10ร้อยพันหมื่นนานาชนิดเลยทีเดียวนะครับ แต่สำหรับในเช้าวันนี้จะขอกล่าวเล่าถึงในเรื่องราวของสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดที่ เป็นสรรพคุณช่วยให้เราก็ได้รับประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของเรา นั่นก็คือจะควบคุมดูแลเรื่องราวของ ไขมันในเส้นเลือด ลดน้ำตาลในเส้นเลือด เบาหวานและ ยับยั้งเซลล์มะเร็งนะครับ สมุนไพรตัวนี้นั่นก็คือป่าช้าเหงาหนานเฉาเว่ยนะครับ นี่คือลักษณะของต้นป่าช้าเหงาหนานเฉาเว่ยนะครับ ที่ผมพาคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านมาดูกันนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ที่จริงลำต้นสูงก็ประมาณ 5-7 เมตรนะครับ แต่ถ้าว่าในส่วนของต้นนี้นะครับได้ถูกตัดทอนลงนะครับ เพื่อไม่ให้สูงมากเกินไปนะครับ ก็ยังพอมีใบแล้วก็กิ่งก้านให้คุณผู้ชมได้ชมกัน แล้วก็ได้ดูกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะขอนำ ใบของหนานเฉาเว่ยนะครับ มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ใบหนานเฉาเว่ยนะครับ ป่าช้าเหงาหนานเฉาเว่ยจะมีลักษณะใบสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมเชื่อแน่ว่าคุณผู้ชมคงจะเคยได้รับชม แล้วก็เคยได้เห็นกันมาบ้างแล้วสำหรับสมุนไพรตัวนี้ป่าช้าเหงาหนานเฉาเว่ยนะครับ ป่าช้าเหงาหนานเฉาเว่ยก็มีสรรพคุณทางยาตามตำราสมุนไพรก็มีประโยชน์นั่นก็คือช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งนะครับ ดูแลควบคุมน้ำตาลในเส้นเลือด ลดความดัน แล้วก็เบาหวานในร่างกายของเรานะครับ ป่าช้าเหงาหนานเฉาเว่ย หากว่าเราสามารถนะครับที่จะ ไป บริโภคหรือกินกันนะครับ แล้วแต่ละ คนนะครับที่ชื่นชอบ แต่ผมชิมมาแล้วในส่วนของ ใบในส่วนของทางใบหนานเฉาเว่ยป่าช้าเหงาหนานเฉาเว่ยนะครับ ใบจะเป็นลักษณะนี้ หากว่าเราเคี้ยวนะครับ ผมลองเคี้ยวให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ตอนเคี้ยวจะมีลักษณะมันนะครับ เหมือนใบพืชผักผลไม้นะครับที่กินได้ แต่พอกลืนลงไปปุ๊บ จะมีรสชาติขมนะครับ จะมีรสชาติขมมากเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ในทางยาเราสามารถที่จะนำใบ นะครับ ใบ เปลือกของลำต้นและรากนะครับ ไปต้มนะครับ มา ชงดื่ม แทนน้ำได้สำหรับผู้ที่ มีอาการป่วยทาง โรคเบาหวาน ไขมันในเส้นเลือด ความดันโลหิตสูง แล้วก็ เกี่ยวกับมะเร็งนะครับ ก็สามารถที่จะไปต้มดื่มทานกันได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็สามารถที่จะไปดื่มตาม ข้อกำหนดของทางแพทย์แผนไทยแล้วก็แผนโบราณนะครับ ในทางกลับกันนะครับ ในส่วนของเรื่องราวของป่าช้าเหงา หนานเฉาเหว่ยสรรพคุณของสมุนไพรตัวนี้ ในทางกลับกันก็ให้คุณประโยชน์ และก็ ให้โทษเฉกเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะดื่มจะกินจะรักษาอย่างไรนะครับ ก็ดูตามตำรายาสมุนไพรและ ข้อกำหนดของวิชาการของทางแพทย์ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้รายการรักคุณสมุนไพรกับหน้าที่ผมสุวิทย์ประชามาศผ่านช่อง รักคุณสมุนไพร เชื่อแน่ว่าคงจะ ให้คุณประโยชน์ ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยสำหรับสมุนไพร ป่าช้าเหงาหนานเฉาเหว่ยนะครับ ก็ขอให้คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านมีความสุขกายใจนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมก่อนจากกันช่วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทราบคลิปใหม่ๆจากทางรายการรักคุณสมุนไพรนะครับสำหรับเช้าวันนี้ขอให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านมีความสุขโชคดีเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ รักคุณ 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 รักคุณสมุนไพร Channel